อยากจะตอกย้ำนะครับถึงเรื่องราวที่จำเป็นต้องพูดจริงๆนะครับเป็นเรื่องราวของการวิจัยนะฮะของไรโอนะครับแน่นอนครับว่าล่าสุดได้มาแล้วนะฮะเป็นเอกสารเพื่อยืนยันการดำเนินงานวิจัยของสถาบัน Spin Control นะครับเอเชียนี่นะฮะคือหลายคนถามว่าเอสถาบันสปินคอนโทรเอเชียคืออะไรนะครับสถาบันแห่งนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าแชมพูสระผมชั้นนำต่างๆนานาทั้งในและต่างประเทศเนี่ยนะครับจะใช้สถาบันแห่งนี้เนี่ยแหละครับ เป็นตัวตรวจวิจัยนะครับว่าได้ผลยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับเช่นผมและหนังศีรษะวันนี้นะครับไลโอได้รับการยืนยันออกมาแล้วนะครับจากสถาบันสปินคอนโทรลครับผมอยากให้เห็นตรงนี้นะฮะนี่นะครับผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมงอกใหม่เร็วขึ้น88%เ็นห็นไหมผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมลดการขาดลุดร่วงนะฮะ75%หเปร็นห็นไหมครับผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรังแคลดน้อยลงนีนะฮะเ6ปรผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมหนาและยาวเร็วขึ้น100%เห็น์เซ็น ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วเส้นผมและหนังทีรษะมีความมันน้อยลง100%ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรู้สึกผมแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด96%นี่นะครับแล้วก็แน่นอนครับตรงนี้ความชัดเจนผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมงอกใหม่เร็วขึ้นลดผมขาดหลือร่วงและผมหนาและยาวเร็วขึ้นนี่นะครับสำหรับผู้วิจัยก็นี่ฮนะนี่นี่นี่นาย<ะ>ฟาบริสเปเรงผู้ดำเนินการวิจัยบริษัทสเปนคอนโทรลเอเชียจำกัด นี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาบอกแบบนี้คืออยากให้มั่นใจนะครับว่าไรโอนั้นได้ผ่านการวิจัยจากสถาบันชั้นนํามาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนําหน่อยนะฮะนี้นะครับจากปกติแล้ว1เซตแบบนี้นะฮะนี่นะครับก็มีทั้งแชมพูสระผมมีครีมรวดผมแล้วก็มีแฮร์ทรอนิกนะครับทั้งเซตแบบนี้แต่ปกติแล้ว3 3 7 0บาทวันนี้เราขายแค่1,980บบาทนะครับได้เป็นแบบนี้ไปนะฮะ เลยอยากแนะนําให้ลองใช้ดูนะครับเราไม่อยากพูดอะไรมากมายหรือกลายเป็นโอเวอร์ครมนะครับลองไปใช้ดูเองก็แล้วกันนะครับ